อืม วันนี้เอื้อทำข้าวโพดอ่อนย่างราดซอสน้ำมันหอย ฟินปั่นกระเทียมกันก่อน เอื้อจะใช้กระเทียมไทยนะ กับกระเทียมจีนผสมกันนะครับทุกคน เจียวกระเทียมอย่าใช้ไฟแรงนะครับ ต่อไปนะครับ เอื้อจะบอกเคล็ดลับของเอื้อนะ ใส่กุ้งแห้งแบบนี้ลงไปด้วย เอื้อจะใส่กุ้งแห้งที่ตัวเล็กๆ แบบนี้ใส่ลงไปในกระเทียมนะครับ มันจะมีความหอมมากขึ้น มันจะมีความเค็มๆเล็ก ๆ มีความมันๆของกุ้งนะครับ อร่อย ลองเอาไปทำกันดูนะครับ เจียวไปกับตัวกระเทียมเลยนะครับ อ่ะ ตอนนี้กระเทียมของเราได้ที่แล้วนะครับ ต่อไปย่างข้าวโพดอ่อนนะครับ ใส่ลงไปเลย อ่ะ ต่อไปเราจะมาปรุงน้ำซอสกัน ใส่ซอสฝาเขียวนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย เอื้อใส่สองช้อนโต๊ะนะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะ เอื้อใส่น้ำเปล่าลงไปสองช้อนโต๊ะ อ่ะ เรียบร้อย ต่อไปราดซอสลงไปนะครับ แบบนี้เลย นี่ และที่ขาดไม่ได้จากกระเทียมเจียวโรยลงไปแบบนี้ นี่ จบ นี่ครับ ลองเอาไปทำตามกันดูนะทุกคน ปรับเรื่องรสชาติเอาชอบหวานชอบเค็มอะไรก็แล้วแต่ลองไปปรับกันดูนะครับ คนที่ไม่ชอบกินกระเจี๊ยบเนี่ยเอาไปทำกินกันได้นะข้าวโพดอ่อนย่างหอมๆกินกับกระเทียมเจียวซอสเข้มข้นนะ อืม อืมอร่อย